สิไปต่อหรือพอส่ำนี้พี่น้อง ตอนนี้คลิป reels แล้วก็คลิป stream เหรียญบ่ขึ้นพี่น้อง แม่นขึ้นก็ขึ้นน้อยจ้า บัดนี้อุ๋งอิ๋งก็เลยอยากมาเว้าว่า แชร์ประสบการณ์ว่า สิไปต่อหรือพอส่ำนี้ ผู้ลางคนผ่านแล้วก็ยากนำหาเหรียญหาคลิปพี่น้องจ๋า ผู้ลางคนบ่ทันผ่านก็ยากหานำเวลานะคะ ตอนนี้ก็คือว่าตั้งแต่ปีใหม่นี้มาเนาะพี่น้อง อ่า เหรียญก็บ่ขึ้น ขึ้นน้อยแรงนะคะ แล้วก็คลิปที่เราลงไปนะคะ ก็คือว่ายอดคนเบิ่งก็น้อยลงพี่น้อง ยอดคนดูก็น้อยลงมากๆ ก็เลยบ่รู้ว่าสิเฮ็ดคลิปอิหยังต่อไปดีนะคะ ทีนี้หนักสุดก็คือว่า ติดแดง ติดเหลืองนะคะ ติดแดงติดเหลือง เนื้อหาไม่สร้างสรรค์ แล้วก็เนื้อหาแนะนำบ่ได้พี่น้อง แบบนี้ค่ะ หลังจากตั้งค่าเสร็จแล้ว กะอีกสามมื้อห้ามื้อก็ติดแดงติดเหลืองนะคะ พอลงคลิปอิหยังไปกะเนื้อหาบ่สร้างสรรค์พี่น้อง นี่ระบบแจ้งเตือนมา เกิดอิหยังขึ้นกับคลิป reels หรือว่าเราสิถอยหรือว่าเราสิสู้นะคะ แต่สำหรับส่วนตัวอุ๋งอิ๋งแล้วเนี่ยนะคะพี่น้อง สู้ค่ะ สู้อย่างเดียวนะคะ เรามีอิหยังเราก็ลงไปเลย มีคลิปอะไรเราก็ลงไป มีประสบการณ์ดีๆเราก็ลงไป บ่ต้องท้อ อย่าท้อนะคะ แต่ว่าส่วนมากถ้าเราเดินสายขาวนะคะ ถ้าเราเดินสายขาวนะพี่น้องจ๋า เราจะบ่ค่อยติดแดงติดเหลืองนะคะ แล้วก็มีอีกบางคนที่ลงคลิปเกี่ยวกับน้องหมานะคะ อุ๋งอิ๋งฝากไว้นะคะ ใครที่ลงคลิปเกี่ยวกับน้องหมานะคะ ถ้าจังหวะที่เราเล่นกับน้องหมา หรือว่าจังหวะที่เราอาบน้ำให้น้องหมา หรือว่าลูกๆของเรานะคะ ไปเล่นกับน้องหมา หรือสัตว์เลี้ยงของเรานะคะ ตรงนี้ระบบเขาบ่ได้มองว่าเรา อ่า เล่นกับน้องหมาน้องแมว แล้วก็บ่ได้เล่นกับ อ่า สัตว์เลี้ยงเรานะคะ ระบบเขามองว่าเป็นการทารุณกรรมสัตว์นะพี่น้อง ตรงนี้ให้ระวังด้วย ถ้าใครเลี้ยงน้องหมาน้องแมว หรือว่ามีสัตว์เลี้ยงที่เราแบบหยอกล้อกันเล่นได้ แล้วมาถ่ายเป็นวิดีโอคลิปลงนะคะ อันนี้ให้หลีกเลี่ยงเรื่องความรุนแรงนะคะ หลีกเลี่ยงเรื่องความรุนแรง ที่จริงแล้วเราก็บ่ได้รุนแรงดอก แต่ระบบเพิ่นน่ะเป็นคอมพิวเตอร์ เขาตั้งขึ้นมาเพื่อว่า ถ้าเกิดว่ามีความรุนแรง มีการต่อสู้ มีการเล่นแบบกันแบบแรงๆ ระบบเขาจะปัดมองว่าเป็นการทารุณ เป็นความรุนแรง เป็นการ ใช้ความรุนแรงต่อสัตว์เลี้ยงหรือต่อลูกต่อเด็กๆแบบนี้นะคะ อันนี้อุ๋งอิ๋งฝากไว้เกี่ยวกับการติดเหลืองติดแดงแล้วก็เนื้อหาที่มีความทารุณ หรือเนื้อหาที่ไม่ได้สร้างสรรค์ด้วยตัวเองนะคะ เนื้อหาบ่สร้างสรรค์ด้วยตัวเองก็คือ พยายามอย่านำไลฟ์สดมาตัดลงเป็นคลิป reels นะคะ ถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงซะ แล้วก็พยายามอย่านำคลิปยาว ที่เรานำไปลงคลิป reels แล้วนั้นเอามาตัดเป็นคลิปยาวมาดัดแปลงนิดๆหน่อยๆตรงนั้นอาจจะเป็นติดการก๊อปปี้ตัวเองหรือเนื้อหาไม่สร้างสรรค์นะคะ อันนี้ระวังด้วยฝากไว้ด้วยค่ะ ติดเหลืองติดแดงก็สู้ๆแล้วก็ไลฟ์สดลงภาพนิ่งทำด้วยตัวเราเองนะคะ